หลั่งน้ำกามเร็ว หรือที่ วัยรุ่นเขาเรียกว่าล่มปากอ่าว หรือนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ ล่มปากอ่าวแล้ว อันนี้แหละครับเป็นปัญหาใหญ่ ของชายไทย ของชายทั้งโลก ปกติการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย คือการ วัตถุประสงค์ของการมีเพศสัมพันธ์ คือการที่เราต้องการจะ ให้มีทายาทใช่ไหมครับสัตว์ทั้งหลายเนี่ย จึงมีฤดูการผสมพันธุ์ ตัวเมียก็จะหลั่งฟีโรโมนออกมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำหรับบอกตัวผู้ ว่า ใกล้จะ มาผสมพันธุ์ กัน นะครับ ตัวเมียก็จะหลั่งฟีโรโมนออกมาปล่อยให้ ลอยไปตามอากาศ นะครับ หรืออาจจะใช้วิธีอื่น ตัวผู้เขาก็ จะมีการหลั่งฮอร์โมนชายออกมามาก อย่างช้าง ตกมันเนี่ยนะครับ ช้างพวกนี้ก็จะมีฮอร์โมนชายหลั่งออกมามากก็จะก้าวร้าว จะฆ่าคนได้ ทำร้าย คู่ต่อสู้ได้ง่ายๆนะครับ ส่วน พอหมดฤดูผสมพันธุ์แล้วเนี่ย ก็จะ ไม่มีอาการติดสัด ไม่มีอาการอยากจะมีเพศสัมพันธ์ ต่าง คนต่างแยกกันไป ตัวผู้ผสมพันธุ์เสร็จ ระบบสืบพันธุ์ตัวเมียก็จะเก็บน้ำกามไว้ ได้ระยะเวลาหนึ่งเพราะว่าไม่รู้ตัวผู้จะมาเมื่อไหร่ เวลาตัวเองตกไข่ก็จะได้ผสมพันธุ์เลย เป็นการอย่างนี้ นะครับ แต่ว่ามีสัตว์ อย่างมนุษย์ อย่างคนเรา หรือว่า หมีแพนด้า หรือว่าปลาโลมา สัตว์พวกนี้นะครับ ใช้การมีเพศสัมพันธ์เพื่อ ลดความตึงเครียด เป็นการผ่อนคลายเวลามีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ก็เลยเพิ่มขึ้นสำหรับสัตว์ที่ มีสมองมากสมองใหญ่ขึ้นนะครับ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นช่วงที่ ร่างกายผ่อนคลาย ระดับหนึ่งนะครับ ร่างกายผ่อนคลายเห็นอะไรก็สวยไปหมด เกิดอารมณ์ สุนทรีขึ้นมา ก็เลยมีเพศสัมพันธ์ได้การมีเพศสัมพันธ์ของ ผู้ชายเนี่ยเกิดจากอารมณ์สุนทรี แล้วไปกระตุ้นให้สตรีมีเพศสัมพันธ์กับเราได้กับผู้ชายได้ ผู้ชายในโลกนี้มีน้อยลงนะครับ เป็นธรรมชาติของสัตว์ ผู้ชายเวลาสัตว์เล็กๆนี่ตัวผู้เวลาผสมพันธุ์แล้วมันจะตาย อย่างแมงมุมเนี่ยผสมพันธุ์เสร็จตัวเมียจะกินเอาเป็นอาหาร เพราะว่าตัวผู้ต้องคอยหลบให้ดีผสมพันธุ์เสร็จหนีให้ไว นะครับ แต่คนไทยแต่ขอโทษแต่ผู้ชายเนี่ย มันไม่ใช่ แบบ แมงมุม ผสมพันธุ์แล้วไม่ตาย แต่ธรรมชาติก็เลย ลดจำนวนผู้ชายลง ให้ผู้ชายที่มี ความเป็นชาย 100% เหลือแค่ประมาณ 30% นะ ถ้าผู้ชาย100 คนเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้ชายที่ พอใช้การได้ มีสมรรถภาพทางเพศดี เป็นผู้นำ ประมาณ 30% นี่เต็มร้อยเลย นอกนั้นก็ไม่เต็มร้อยนั่นแหละ อาจจะเป็น เบี่ยงเบนทางเพศบ้าง อาจจะติดยงติดยาบ้างเป็นเอดส์บ้าง ติดเหล้าติดยาอะไรบ้าง เหล่านี้ครับผู้ชายก็เลย ทำหน้าที่ความเป็นชาย สนองความต้องการทางเพศให้ผู้หญิงยาก นะครับ ธรรมชาติก็เลยลงโทษ บางประเทศนี่นะครับท่านผู้ฟัง มีผู้ชายน้อยมากอย่างมอลโดวาเนี่ย ประเทศเขามีคนประมาณ 2,400,000 คน ปรากฏว่ามีผู้ชายแค่ 300,000 คน <laughs> ผู้หญิงทั้งนั้นแล้วก็สวยด้วย นะครับสวยด้วยผิว ขาว สูงยาวเลย ผมสีบรอนซ์ตาสีฟ้า สวยมากสวยงาม แต่ผู้ชายก็น้อยเขาก็เลยมีโครงการให้ผู้ชายมีเมียได้4 คน แล้วผู้หญิงเนี่ย ก็อยู่กันอย่าง สนุกสนานแหละครับเพราะไม่มีผู้ชาย เป็นสังคมที่แปลกและยังมีหลายประเทศนะครับ ที่ผู้ชายมีน้อย ทีนี้เรามาดูว่าไอ้การหลั่งน้ำกามเนี่ย สำหรับผู้ชายแล้วเป็นการ สร้างความสุขให้ตัวเอง จริงไหม บางคนหลั่งน้ำกาม ถึงจุดสูญเสีย แล้วก็เพลียไม่มีแรง เพลียไม่มีแรงบางคนล่มปากอ่าว เครียด นะครับเพราะว่ามันมีอารมณ์ค้างทางเพศ sexual hangover เครียดเพราะว่าอะไรตัวเองไม่ใช่เสร็จสมอารมณ์หมายแต่มันเกิดหลั่งน้ำกาม เขาเรียกตายก่อนถึงเส้นชัย ทีนี้พอมีเพศสัมพันธ์ไปสักระยะหนึ่งผู้ชายเข้าใจผิด คิดว่าการหลั่งน้ำกามแล้วคือขึ้นสวรรค์ แต่มันไม่ใช่หรอก ตามทฤษฎีของเต๋าเนี่ย การหลั่งน้ำกามไม่ใช่เป็นตัวบอกว่าผู้ชายถึง มีความสุขเกิดการผ่อนคลายสุดยอดไม่ใช่เลย มันเป็นการอ่อนเพลียสูญเสียพลังชีวิต ผู้ชายหลั่งน้ำกามมากที่สูญเสียพลังชีวิต เหมือนกับไอ้แมลงตัวผู้ที่มันผสมพันธุ์แล้วก็ตาย เหมือนกับผึ้งตัวผู้และผสมพันธุ์ กับนางพญาผึ้งและตัวเองก็ตาย เหมือนกันเลย ทีนี้มันยังไงอ่ะ ขึ้นสวรรค์ตรงไหนขึ้นสวรรค์ก็ช่วงที่เกิดการผ่อนคลาย ช่วงที่มีเพศสัมพันธ์และมีการเสียวกระสัน ไอ้นั่นขึ้นสวรรค์แล้ว มันเสียวกระสันผู้ชายนะสบาย โล่งโปร่งสบายหัวโล่งโปร่งสบายเหงื่อออก นั่นแหละคือ เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเกิดการผ่อนคลายสำหรับผู้ชาย ประสาทอัตโนมัติผ่อนคลายก็ทำงานเต็มที่ อย่างฮ่องเต้มีภรรยาประมาณ500คนเนี่ยมีนางสนม อาจจะมีเพศสัมพันธ์ แบบผ่อนคลายแบบเต๋าอย่างเงี้ยคืนสองหนสามหน สองคนสามคน ฝ่ายนางสนมเสร็จสมอารมณ์หมายนอนนิ่งเงียบเพราะว่าเกิดการอ่อนเพลีย เพราะมีออกาซัม ถึงจุดสุดยอดนั้นเป็นฝ่ายผู้หญิง ทั้งฝ่ายผู้ชายคนละเรื่อง การที่เราผ่อนคลาย หายเครียด โล่งสบายเหงื่อออกทุกขุมขนเมื่อเล่นกีฬา แต่เมื่อไหร่ถ้าเราหลั่งน้ำกามเมื่อนั้นเราหมดแรง หมดเรี่ยวหมดแรง เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ช่วงที่หลั่งน้ำกามเป็นช่วงที่ประสาทเครียดทำงาน ขั้นสูงสุด แล้วจะตายก็ไอ้ช่วงหลั่งน้ำกามนี่แหละมันจะตายได้ ถ้ายับยั้งชั่งใจไม่ได้คือกลั้นไว้ไม่ได้ชึกชะลอไว้ไม่ได้ มันจะตายเพราะว่า มันเกิดการเกร็งหดตัวอย่างรุนแรง ของระบบ สืบพันธุ์นะครับ กล้ามเนื้อก็เกร็ง แล้วก็หลั่งน้ำกามแรงทำให้ต่อมลูกหมากก็อักเสบเพราะมันฉีดแรง ทำให้ปวดเอวปวดหลังตามมา นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เวลาหลั่งน้ำกามนั้นคือการที่ประสาทอัตโนมัติ เครียดทำงาน แต่ช่วงที่ระหว่างมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ให้มันเสียวกระสันขึ้นเสียวซ่านไปถึงหัว หัวนี่ก็คือศีรษะ ก็คือสวรรค์นั่นเอง ให้มันอยู่อย่างนั้นสำหรับผู้ชายไม่มีปัญหาอะไร เวลาจากหลั่งน้ำกามเราก็หลั่งตอนที่ต้องการมีลูก ไอ้นี้คือการที่มีเพศสัมพันธ์ขั้นสูงสุด สุดยอดของการเป็นผู้ชาย นะครับถ้าใครทำได้เนี่ยอายุยืนยาว แข็งแรงอารมณ์ดี นะครับ เป็นที่รักใคร่ของภรรยาอย่างมาก แต่ทีนี้มันมีปัญหา ความเข้าใจผิดคิดว่าการหลั่งน้ำกามคือการ สำเร็จเสร็จสรรพอารมณ์หมายสำหรับผู้ชาย เรามาคิดดูว่าไอ้ช่วงที่เราเกิดหลั่งน้ำกามเร็ว ล่มปากอ่าวแล้วมันเสร็จสมอารมณ์หมายไหมล่ะ มันเครียดไปใช่เหรอ ถ้าเป็นบ่อยๆมันอันตรายสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยาเสียหายนะครับ ทำให้เกิดความบึ้งตึง ทำให้ฝ่ายภรรยาอารมณ์เครียด แสดงออกในทางก้าวร้าว หรือเฉยเมยต่อสามี สามีเห็นดังนั้นก็เลยหึงหวงอย่างรุนแรงต่อภรรเมีย ภรรเมียคุยกับใคร ไม่ได้เลยหึงไปไหนมาช้าถามเฝ้าแต่ ดูแลพฤติกรรมของ เมียตลอดงานการไม่ต้องทำมาคนบ้าขนาดหนัก เพราะตัวเองนี่มีความผิดปกติบางคนไปติดเหล้า การติดเหล้านี่ก็คือการ ที่เราทำให้ เกิดการผ่อนคลายในช่วงดื่ม หรือว่าทำให้เกิดความกลัวต่างๆลดลง อาจจะมีเพศสัมพันธ์ยาวขึ้น ระยะมีเพศสัมพันธ์ยาวขึ้น ได้ระยะหนึ่ง พอดื่มไปดื่มไปมันก็ติดเหล้าเป็นแอลกอฮอลิซึม มันอยู่ในโลกของ สุราเลย แล้วพวกที่ วัยรุ่นหลั่งน้ำกามเร็วก็ไปหาน้ำกระท่อมมาดื่ม ดื่มใหม่ๆนะครับ มันก็ใช้ได้ผลอยู่หรอก ทำให้มีความต้องการทางเพศสูงซีโรโทนินก็เพิ่มขึ้นมาก แล้วก็ทำให้เกิดการ หลั่งน้ำกามช้าได้ระยะหนึ่ง แต่มันดื่มไปดื่มไปเนี่ยมันหมด สมรรถภาพไปเลย มันอยู่ในโลกของยาของน้ำท่อมไปเลย ไอ้พวกติดยาบ้าก็เหมือนกัน เริ่มแรกก็อาจจะมีปัญหาทางเพศ ทางหลั่งน้ำกามเร็ว สำหรับบางคนแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ ก็เพื่อนบอกว่ากินยาบ้าแล้วมันทนนะ ก็ไปเลยเอายาบ้ามากินกินแล้วมันทน ใช้ได้อยู่หรอก แต่ว่ากินไปกินไปนี่นะครับมันไม่อย่างนั้นแหละ มันไปอยู่ในโลกของยาบ้า ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นะครับเกิดปัญหาครอบครัวมากมายมหาศาล อันนี้แหละครับท่านผู้ฟัง อาจจะมีผลมาจาก การที่หลั่งน้ำกามเร็วทีนี้เรามาดูว่าการหลั่งน้ำกามเร็วนี่มีสาเหตุมาจากอะไร ผมขอทบทวนตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ สำหรับการที่ จะมีเพศสัมพันธ์ต้องมีอารมณ์สุนทรีก่อน ต้องมีอารมณ์สุนทรีก่อนหมายความว่า อะไรมันก็สวยไปหมดต้องมีการผ่อนคลาย ถ้าคนเครียดเครียดนี่ ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศหรอก <coughs> แต่ถ้าผู้ชายผ่อนคลายเจ้าชู้นิดๆเนี่ยโอ้โห พวกนี้ เขาเรียกอารมณ์ผ่อนคลายเป็นช่วงที่ประสาท ผ่อนคลายทำงานพาราซิมพาเทติกทำงาน แล้วช่วงที่ระหว่างมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยอยู่ในการทำงานของพาราซิมพาเทติก ความเสียวกระสันมันก็อยู่ที่สมอง แต่เวลาต้องการจะหลั่งน้ำกามเนี่ยมันเข้าโหมด ของความเครียด จุดเสียวกระสันมันก็มาอยู่ที่ องคชาต อยู่ที่องคชาตมันเคลื่อนลงมาได้ เราจะสั่งให้มันหลั่งตรงนั้นก็ได้ นะครับหรือไม่หลั่งก็ได้ไม่เห็นจะเป็น อันนี้นะครับ เอาหยุดไว้แค่นี้ทีนี้เรามาดูว่าปัญหาการ หลั่งน้ำกามเร็วของผู้ชาย มาจากอะไรสาเหตุใหญ่นะครับมาจากจิตใจ มาจากจิตใจสำหรับคนที่เป็นรุ่น กระทง ฮะ หนุ่มวัยรุ่นทั้งหลายมาจากจิตใจคือปัญหาที่มีความกลัว มีความตื่นตัวสูงมีความวิตกกังวล และมีความขัดแย้งทาง จิตใจตนเองอยู่ หรือว่าเป็นโรควิตกกังวลอยู่ หรือเป็นโรคกลัวอยู่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เหล่านี้จะทำให้การหลั่งน้ำกามเร็วเกิดขึ้นได้ เป็นโรคที่ติดมาแล้วเพราะมนุษย์ทุกคนเกิดมา มีความกลัว เป็นอารมณ์จิต อารมณ์แรกเลยนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยกันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ความเข้าใจ เรื่องเพศ ศึกษาเรื่องเพศศึกษานี่น้อย บางคนระแวง ว่าคู่ ของเราเนี่ยเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว ทั้งที่มันตัวเองมันก็ไม่ใช่ชายพรหมจรรย์เมื่อไหร่ ผ่านมากี่คนแล้วไปยึดเอาตรงนั้น ก็เลยระแวงสงสัยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลั่งน้ำกามเร็ว นะครับ บางคนไม่เคยขึ้นครูเลย สมัยผมเด็กๆเป็นหนุ่มกระทงเนี่ย รุ่นพี่เขาจะพาไปขึ้นครูนะตอนที่เรียนมหาลัย แหม มันตกกระจายกันเลย บางคนเนี่ยนะครับเวลาพาแฟนไป มีเพศสัมพันธ์กลัวจะตั้งครรภ์ เลยหลั่งน้ำกามเร็วกลัวแม่จะว่า บางคนเนี่ยนะครับกลัวไปหมดกลัวจะติดโรค ก็เรียบร้อยกลัว นะ บางคนรีบ มีความรีบเร่ง กลัว คนจะเห็นไปแอบแอบข้างจอมปลวก <laughs> กลัวคนจะเห็น ไอ้นี่ก็เรียบร้อย บางทีมีความเชื่อที่ผิดๆนะครับทางศาสนามั่ง ที่สำคัญนะครับขาดความรู้ในทางเพศศึกษา ไอ้นี่สำคัญเลย ต่อมาก็มีปัญหาทางกาย ทางร่างกายเนี่ย มันมีปัญหา มาก สำหรับคนที่ มีอายุมากขึ้น ตอนแรก ผู้ ที่มีครอบครัวแล้ว หนุ่มใหญ่ทั้งหลายเป็นโรคต่อมลูกหมากอักเสบ ติดเชื้อไวรัสติดเชื้อแบคทีเรียในต่างประเทศเนี่ยเขาวิจัยออกมาผู้ชายที่หลั่งน้ำกามเร็ว ที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นโรคต่อมลูกหมากอักเสบถึง 90% เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาที่ต่อมลูกหมาก นะ หมายความว่า ตอนแรก ตอนที่หนุ่มๆมันดีนะ พอแก่ตัวขึ้นมามันชักจะเละ <laughs> นะครับ อันนี้ปัญหาต่อมาข้อหลอดเลือดมันตีบตัน หลอดเลือดมันตีบตันนกเขาไม่ขัน นกเขาไม่ขันก็หลั่งน้ำกามเร็วได้ นะครับ บางทีรีบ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 กลัวว่ามันจะตายซะอีกก็เลยหลั่งเร็ว อันนี้ สำหรับคนหนุ่มสาวในส่วนใหญ่จะมีปัญหาทางจิตใจ คือสรุปความว่า ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลั่งน้ำกามเร็ว มาจากจิตใจขาดความรู้ในเรื่องเพศศึกษา ขาดความเข้าใจในชีวิต ไปยึดติดเอากฎเกณฑ์ประเพณีต่างๆ กลัวว่า จะท้อง เมียจะท้องและไม่พร้อมกลัวหลายเรื่องที่จริงพวกนี้ป้องกันได้ทั้งนั้น คนเหล่านี้เป็นโรควิตกกังวล ซึมเศร้าไบโพล่า ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ มักจะขาดซีโรโทนิน ฮอร์โมนในสมองต่ำลำไส้ไม่ดี การรักษาง่ายนิดเดียวเพิ่มซีโรโทนิน เพราะเด็กที่ติด ยาเสพติดทั้งหลายนะครับ ทางศูนย์บำบัดพัสกรจึงเพิ่มยาที่ให้ ร่างกายสมองมีซีโรโทนินเพิ่มขึ้นทำให้สงบระงับ อารมณ์ดีไม่วิตกกังวลไม่เครียด แล้วมีเพศสัมพันธ์ก็จะยาวขึ้น อยู่ในระดับผ่อนคลายตลอด ไม่ทะเลาะเบาะแว้งซีโรโทนินจะสูงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาต้องเพิ่มซีโรโทนิน ฮอร์โมนตัวนี้สำคัญเป็นฮอร์โมนที่ อยู่ในทางเดินอาหาร หรือทางเดินอาหารสร้างให้ถึง 8-90% คนที่ลำไส้ไม่ดีกินอาหารขยะ โอกาสที่มีซีโรโทนินต่ำ มาก กว่าเด็กที่กินอาหารดีๆนะครับเพราะฉะนั้นการรักษา ด้วยยานี่หายทุกคน สำหรับผู้ใหญ่สูงวัย ก็ต้องใช้ยาที่ เป็น ยาขยายหลอดเลือดแล้วรักษาต่อมลูกหมากอักเสบ การวินิจฉัยต่อมลูกหมากอักเสบคือการตรวจ น้ำปัสสาวะ แล้วก็การแยงนิ้วเข้าไป ที่รูทวารหนัก อันนี้ก็ตรวจได้แล้ว ว่าต่อมลูกหมากอักเสบไหม นะครับ ก็รักษาง่ายยาขยายหลอดเลือดก็ตระกูลไวอากราหรือซิเดนาฟีนนะครับ ใช้รักษาต่อมลูกหมากอักเสบได้ด้วยอย่างเซียลิส เนี่ยนะครับรักษาต่อมลูกหมากอักเสบได้ดีมาก ที่อเมริกาเขา แนะนำให้ใช้ยาตัวนี้เซียลิสเป็นยาขยายหลอดเลือดด้วยรักษาต่อมลูกหมากด้วยแต่ไวอากราหรือซิเดนาฟีนก็รักษาต่อมลูกหมากอักเสบได้ นะครับ อาการนกเขาไม่ขันนี่ทำให้หลั่งน้ำกามเร็วได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ คือการรักษานอกจากนั้นยังมีวิธีรักษาอย่างอื่นอีกมากมาย บางคนเนี่ยกหลั่งน้ำกามเร็วไปซื้อยา มาลาทอนมาบ้างมาทาไอ้หัวองคชาตบัญชาชา คือพยายามเลื่อนจุดเสียวกระสันออกจากหัวองคชาต แล้วไปไว้ที่ไหนอ่ะ ของอิตาหมอท่านเตนีไปไว้ที่สมอง ไปไว้ที่สมองก็เพิ่มซีโรโทนินแล้วมันก็เลื่อนไปไว้ที่สมอง ที่ถ้าไปใช้ยาชาเนี่ยมันจะทำให้ ทำให้อะไรอะทำให้อารมณ์สุนทรีหายไปนะ คือว่ามันไม่รู้สึกเสียวกระสันเลย หรือเสียวกระสันน้อย แล้วแต่นะครับบางคนใช้ยาชา ทาเนี่ยไอ้นี่นะหมดอารมณ์เลย มันทื่อๆไงแม่ นะครับ สำหรับผู้หญิงนะครับ ถ้ามี ผู้สามีที่หลั่งน้ำกามเร็วเนี่ย ให้มาหา ปรึกษาแพทย์ เอายาไปให้กิน เอายาไปให้กินไม่ใช่ยากระตุ้นกระเตื้นอะไรหรอกยาเพิ่มซีโรโทนินนี่แหละ อารมณ์สามีก็จะดีขึ้น การหลั่งน้ำกามก็จะช้าลง มันช้าของมันเองอะนะครับร่างกายเวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะอยู่ในโหมด ผ่อนคลายนาน เวลาจะหลั่งก็จะค่อยๆเลื่อน จุดกระสันให้มาอยู่ที่หัวองคชาตได้ นะครับ พอจะเข้าใจนะครับยังมีเทคนิคอื่นอีก บางคนฝึกกลั้นปัสสาวะไว้ กลั้นคือฝึกอุ้งเชิงกรานกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรง จะได้ไม่หลั่งน้ำกามเร็ว คือเวลาปัสสาวะไปสักแป๊บแล้วก็หยุดแล้วปัสสาวะอีกสักแป๊บแล้วก็หยุดแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันทำให้ อุ้งเชิงกรานแข็งแรง หลั่งน้ำกามได้ช้า นะครับหรือไม่ก็ เวลามีความเสียวกระสันมากๆก็ใช้เล็บไปจิกที่ เส้นสองสลึงเนี่ย ที่เรียกพรีนูลุมนั่นนะ จิกไอ้พอเจ็บ อย่าให้มันเจ็บมากเดี๋ยวมันก็หด แล้วก็คลายจิกก็คลายจิกแล้วคลาย รู้สึกเสียวก็สันน้อยลงนะครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เวลาหมดเวลาอย่าจนอย่าเจ็บนะครับสวัสดีครับ